มีอยู่หนึ่งจังหวัดที่ผมยังไม่มีโอกาสได้มาสัมผัส เมืองเล็กๆริมฝั่งโขงแต่มากล้นด้วยความสุข และครั้งนี้แหละครับ ได้มาสักที
นครพนมเมืองที่เต็มเปี่ยมไปด้วยวัฒนธรรม
เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวที่นครพนมกัน อากาศที่มาเนี่ยเขาบอกว่า วันนี้ฝนจะตก แต่พอมาจริงนี่ร้อนอย่างกับแบดแดดเลยอะ
ก่อนที่เราจะเข้าตัวเมืองนครพนมเนี่ย เราก็ต้องไปไหว้พระธาตุคู่บ้านคู่เมืองเขาก่อน นั่นก็คือ พระธาตุพนม ซึ่งพระธาตุองค์นี้ครับถือว่าเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวอีสาน และยังเป็นสถานที่ที่มีประวัติยาวนานเป็นพันปี เล่ากันว่าถูกสร้างขึ้นตั้งแต่พุทธศตวรรษที่ 8 สร้างขึ้นเพื่อบรรจุพระอุรังคธาตุหรือกระดูกส่วนหน้าอกของพระพุทธเจ้า
และแล้วตอนนี้เราก็ถึงกันแล้วที่องค์พระธาตุพนม เป็นพระธาตุที่เก่าแก่ที่สุดในภาคอีสาน แดดแบบ ร้อนมาก เดี๋ยวเรา ขึ้นไปไหว้พระธาตุข้างบนนี้กัน
และด้านหน้าของผมเนี่ยก็เป็นเสาอินทขิลซึ่งเป็นเสาหลักเมืองประจำพระธาตุ คนที่เนี่ยเชื่อกันว่าใครได้มาสักการะพระธาตุพนมแล้วเนี่ยจะมีความเจริญรุ่งเรืองโดยเฉพาะคนเกิดวันอาทิตย์ เพราะถือว่าเป็นพระธาตุประจำวันเกิดด้วยนะและรอบๆพระธาตุเนี่ยก็มีโซนให้เราเดินเที่ยวอีกเยอะแยะเลย
ไปแล้วจ้า เดี๋ยวไปหาข้าวกินก่อน เดี๋ยววันนี้เรามาฝากท้องมื้อเที่ยงไว้ที่ร้านดาวทองอาหารเวียดนาม
Okay.
เขาบอกว่าร้านนี้เป็นร้านขายอาหารเวียดนาม ชื่อดังของจังหวัด นครพนม
แน่นอนครับร้านดาวทองเนี่ยตั้งอยู่บริเวณหน้าพระธาตุพนมเลย การขายอาหารของร้านเนี้ยก็จะเป็นอาหารแนวสไตล์เวียดนามนะ ถ้าใครมาเที่ยวพระธาตุพนมเนี่ยลองแวะมาทานดู
เรามาถึงกันแล้วร้านดาวทองอาหารเวียดนาม เดี๋ยวเรามาลองชิมดูก่อนเมนูแรก หมูยอ เด้งดึงอ่ะ อร่อย เมนูต่อมาเราจะมากินแหนมเนือง นี่ต้องราดน้ำจิ้ม แจ่มๆเลย ไปเต็มระบบ เมนูต่อมากุ้งกระเบื้องเขาให้ราดน้ำซอสแบบฉ่ำๆ
0 เอ้ย 540604
เหมือนปอเปี๊ยะเลยอะอร่อย อันนี้เป็นเมนูที่ 4 ที่มาร้านอาหารเวียดนามเราขาดไม่ได้เลยก็คือพิซซ่าเวียดนามนี่เดี๋ยวเรามาลองกินกัน อร่อย อ้วน ร้านนี้ อาหารเป็นไงบ้างอร่อยไหม
อันนี้อร่อย
อันนี้อร่อย
สำหรับสายสุขภาพเนี่ยน่าจะปลื้มร้านนี้นะ เพราะอาหารมีผักเยอะแล้วก็ไม่มันจนเกินไป
กินอิ่มแล้วเดี๋ยวเราไปพระธาตุต่อไปเลยดีกว่า
ถ้าใจมันว้าวุ่นก็ลองมาที่เนี่ยดู พระธาตุมรุขนคร ความสงบที่อยู่ไม่ไกลแต่อยู่ในใจเราเสมอ ซึ่งถือว่าพระธาตุองค์นี้เป็นพระธาตุบริวารของพระธาตุพนม มีลักษณะคล้ายพระธาตุพนมนะ แต่ว่าเล็กกว่า เป็นพระธาตุสำหรับคนเกิดวันพุธกลางคืน
อันนี้ก็เป็นพระธาตุองค์ที่2ที่เราจะมาในวันนี้ก็คือ พระธาตุมรุขนคร
พระธาตุองค์นี้มีระยะห่างจากพระธาตุพนมเนี่ยเพียงแค่ 19 กิโลเอง อยู่บนถนนเลียบชายแม่น้ำโขง เล่ากันว่าข้างในเนี่ยบรรจุพระบรมสารีริกธาตุ เป็นพระธาตุที่มีอายุน้อยที่สุดในบรรดาพระธาตุทั้งหมดทั้ง 7 องค์
ตอนนี้ผมเข้ามาที่ด้านในพระธาตุมรุขนครแล้วข้างในเขาจะตกแต่งเป็นสีทอง สวยมากเลย
พระธาตุองค์นี้ครับเราสามารถเดินเข้ามาชมความงดงามภายในได้ ทั้งด้านในและด้านนอกขององค์พระธาตุเนี่ยถูกตกแต่งด้วยสีทองลวดลายที่วิจิตรและบรรจงมาก
เราไหว้พระกันเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะเข้าไปที่ตัวเมืองนครพนมกันต่อ สำหรับที่พักคืนนี้เดี๋ยวเราไปพักกันที่โรงแรมชีวาโขง ไปกัน นี่ก็เป็นบรรยากาศทางเข้าโรงแรมเขา ร่มรื่นเลยไหม ดูกันว่าห้องเป็นไงบ้าง ว้าววิวแม่น้ำโขง มีห้องน้ำ นี่เป็นห้องพักของโรงแรมชีวาริมโขง โอ้ห้องดีมากเป็นโรงแรมเปิดใหม่นะ ว้าว สวยมาก ตรงนี้ก็เป็นถนนริมน้ำสามารถปั่นจักรยานไปเที่ยวลานพญานาคได้ เดี๋ยวจะพาไปดูสระว่ายน้ำของโรงแรม โอ้สระว่ายน้ำน่าเล่นมาก ตอนนี้เรามาเล่นน้ำกันอยู่ที่บนดาดฟ้าของโรงแรม วิวแบบว่า สวยมาก ฝั่งตรงข้ามนั้นก็เป็นสปป.ลาว แน่นอนครับเป้าหมายหลักของการมานอนโรงแรมเนี้ยคือการได้มาแช่น้ำมองวิวแม่น้ำโขงทั้งฝั่งไทยและฝั่งลาว ข้างบนนี้นะก็เป็นคาเฟ่ของโรงแรมชีวาโขง วิวคาเฟ่บนดาดฟ้า กับพระอาทิตย์ลับขอบฟ้าด้านหลัง สวยไหม เดี๋ยวสำหรับอาหารค่ำ วันนี้ เราไปหาอะไรกินกันดีกว่า เราไปดูในรีวิวมา วันนี้เราจะไปกินที่ร้านอาหารเจ้าสำราญกัน กับร้าน เจ้าสำราญปลาแม่น้ำโขง กินอิ่มแล้วเดี๋ยวเราไปไหนกันต่อดี เด็ดจัดร้านเนี้ย และนี่ก็เป็นบรรยากาศยามเช้าวันที่2ในเมืองนครพนม โอ้ยสวัสดีเช้าที่สดใส วันนี้เราตื่นมาพร้อมกับอากาศที่โอ้โหแดดร้อนมาก เดี๋ยวเราไปดูซิว่า อาหารเช้าของโรงแรมเนี่ยเป็นไงกัน ไปเดี๋ยวเราไปทานข้าวกันก่อนแล้วเดี๋ยวไปกันต่อ มาแล้วพร้อมแล้วไปกัน อันนี้ก็เป็นลายอาหารเช้าของโรงแรมนะ เราไปดูซิว่ามีอะไรให้เรากินบ้าง มีเป็นพวกคอนเฟกซีเรียลอาหารเช้าไข่กระทะให้กิน ส่วนตรงนี้ก็เป็นบาร์สลัด มีน้ำซุปมีขนมปังแบบเวียดนามให้ข้าวผัด แล้วก็ breakfast อาหารเช้า นี่เดี๋ยวเช้านี้เรามีแผนที่จะ ไปที่ลาน พญาสัตตนาคราชหนึ่งที่ก่อนตอนเช้า แล้วไปหาคาเฟ่ เล็กๆเดินถ่ายรูปกันสักหน่อย แล้วค่อยกลับอุดร ไปครับถ้าพร้อมแล้วไปกันกับเช้าวันที่2เดี๋ยวก่อนที่จะไป ลานพญานาค เราขับผ่าน ไปเจอจวนผู้ว่า นครพนมเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในจวนผู้ว่าก่อนว่าเป็นยังไงบ้างเขายังเปิดให้เราเยี่ยมชมอยู่นะ จวนผู้ว่านครพนม เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกัน
ที่จวนผู้ว่าหลังเก่านครพนมเนี่ยเขาจะเปิดให้เราเข้าเยี่ยมชมได้ตั้งแต่วันพุธจนถึงวันอาทิตย์นะ ใครจะเข้ามาเที่ยวหรือเยี่ยมชมเนี่ยดูเวลาดีๆก่อน
อันนี้ก็เป็นโต๊ะทำการของผู้ว่าการจังหวัดนครพนม ภาพที่อยู่ข้างๆผมเนี่ยก็เป็นภาพเก่าเล่าเรื่องเมืองนครพนมนะ
ด้านในนะครับเขาก็จะจัดแสดงรูปภาพเก่าเล่าถึงประวัติของเมืองนครพนมตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน
เรานอนอยู่ มีคนมาถามว่าเอ้ยที่จังหวัดมีปัญหาครับท่าน นี่เราลงมาปุ๊บเรามองเห็นข้างล่างเลยลูกบ้านมา เราพาดูจวนผู้ว่าเสร็จละเดี๋ยวเราไปกันต่อ ตรงนี้ก็เป็น street art เขาทำเอาไว้ให้นักท่องเที่ยวเนี่ยมาถ่ายรูปกัน มาจ้ะเดี๋ยวเราไปกันต่อ
Okay, let's go.
ด้านหลังตรงนี้เป็นหอนาฬิกาของจังหวัดนครพนม มีคาเฟ่อยู่ด้านหลังหอนาฬิกาชื่อว่าไทยสามัคคีคาเฟ่
และตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่ที่แลนด์มาร์คสำคัญของเมืองนครพนม นั่นก็คือหอนาฬิกาเวียดนามอนุสรณ์มีคาเฟ่ชิคๆมีมุมถ่ายรูปให้ทุกท่านอยู่ด้านหลังชื่อไทยสามัคคี ตั้งอยู่บนถนนสุนทรวิจิตร
ตอนนี้เราถึงที่คาเฟ่ไทยสามัคคีคาเฟ่เขาดัดแปลงจากบ้านเก่าให้มันเป็นคาเฟ่นะเดี๋ยวเราไปดูกันว่ากาแฟข้างในรสชาติเป็นไงบ้าง
ไปครับ ไปดื่มกาแฟมองวิวหอนาฬิกากัน
ตอนนี้เรามาอยู่ข้างในแล้วคาเฟ่ไทยสามัคคี
ด้านในคาเฟ่นะครับก็จะมีทั้งเมนูอาหารและตัวเครื่องดื่ม ที่แจ่มยิ่งไปกว่านั้นมีมุมถ่ายรูปชิคๆให้เราได้อย่างมากมายเลย
แวะเติมพลังด้วยการกินกาแฟเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะไปกันต่อนะ ไปกัน
ดื่มกาแฟเสร็จแล้วก็มาชมวิวแม่น้ำโขงซะหน่อยก่อนที่เราจะไปลานพญาศรีสัตนคราชกัน
แล้วในตอนนี้เดี๋ยวด้านหลังเราจะมาไหว้ องค์พญาศรีสัตนคราชกัน อันนี้ เดี๋ยวเราไปไหว้กัน
และนี่ครับก็คือองค์พญาศรีสัตนคราชหนึ่งในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ดึงดูดผู้คนจากทั่วทุกสารทิศและแน่นอนครับในเมื่อผมมาถึงแล้วก็ต้องมากราบไหว้สักครั้งเป็นองค์พญานาคสีทองเหลืองอร่ามตั้งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำโขงเลย หากใครมีโอกาสลองมาสักการะดูนะ
เราไหว้องค์พญานาคเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะ ไปกันต่อ
และพระธาตุองค์สุดท้ายของทริปนี้ครับเรามากันที่วัดพระธาตุนครแห่งวัดมหาธาตุตั้งอยู่บริเวณริมฝั่งโขงของจังหวัดนครพนมพระธาตุองค์นี้ครับเป็นพระธาตุสำหรับผู้ที่เกิดวันเสาร์นะ
เราก็มาอีกหนึ่งที่เราจะมาไหว้พระธาตุนครกันวันนี้ ก็คือใครเกิดวันเสาร์ก็ให้มาไหว้ พระธาตุองค์นี้กันนะ
และก่อนที่เราจะออกจากตัวเมืองนครพนม ขอไหว้สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำองค์พระธาตุองค์นี้ซะก่อน
เดี๋ยวเราจะไปที่ต่อไปกัน ดูข้างหลังผมดิพายุมาแล้ว <laughs> หลังจากไหว้พระธาตุเสร็จ ฝนก็เตรียมตัวตกเลย ลมแรงนะเนี่ย
ไปครับ ออกจากตัวเมืองแล้วไปที่ต่อไปกัน
เดี๋ยวเรามาเที่ยวคาเฟ่อีกหนึ่งคาเฟ่ 76A Space ตัวคาเฟ่เขาก็จะเป็นแบบ เอาตึกเก่าเนี่ยมา รีโนเวทใหม่ให้เป็นร้านกาแฟ
สำหรับด้านนอกของคาเฟ่แห่งนี้นะครับ ก็จะเป็นตึกเก่าสไตล์วินเทจมีอายุมากกว่า100 ปี เมื่อเราเดินมาข้างในเนี่ยก็จะพบกับมุมถ่ายรูปแล้วก็คาเฟ่ที่อยู่ด้านใน มีขนมเบเกอรี่ต่างๆ ตกแต่งแนวโมเดิร์นผสมผสานกับความเป็นตึกเก่า มีเครื่องดื่มให้เราได้ทานกัน
นี่ต้องบอกว่า ผมไปคาเฟ่ไหนต่อคาเฟ่ไหนเนี่ยเมนูเดียวที่สั่งก็คือ อเมริกาโน่ไม่ใส่น้ำตาลนั่นแหละ <laughs> ไปเดี๋ยวเรากลับกันดีกว่า
Okay.
แล้วเดี๋ยวเราจะมาที่สุดท้ายสำหรับทริปนี้ นั่นก็คือ ด่าน มิตรภาพไทยลาวสะพานแห่งที่3
สะพานแห่งนี้นะครับ สร้างมาเพื่อเชื่อมต่อระหว่างจังหวัดนครพนมของประเทศไทย กับเมืองท่าแขกแขวงคำม่วงของสปป.ลาว
ไปที่สุดท้ายละกลับกันดีกว่าไว้เจอกันใหม่ในทริป บ๊ายบาย